วัดทิพวาสนะครับก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับเป็นที่สามารถเชิญนาชุตาแล้วก็ในวัดสุตาโคตนะครับก็จะมีเรื่องของพิพิธภัณฑ์เรือนะครับุ้งจัดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะโดยของสัปดาห์นี้ของ ถือว่างานวันนี้เรา่วมกันเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนว่ากิจกรรมการเรือนะครับจะมีพระสงฆ์นะครับจะเป็นพระสงฆ์นั่งเรือนะครับนั่งเรือแค่ท่านจะต้องจอดอยู่บริเวณข้างถนนฉลองเรือนให้เป็นระยะนะครับขณะดนี้เรือที่ใช้ออรองรับพี่น้องสืบินร้อยร้อยปีแล้วนะครับเพระนั้นเรือประมาณสองร้อยปีได้แล้วนะครับเป็นเรือเก่าแก่ะครับแล้วก็เ็นเรือครับจะ ที่ไของนีแ <google> ล <sheets> <c oughs> ้วนะลอยำนี้ด้ทนแล้วต้องทาเพื่อท่าำนี้ทำลาจะเปมันหมนครับให้กัทุกคะราเยน้องและขอโทษเองสาวรธรรมได้มีโอกาสได้ใจอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการแสดง ทางเรือนะครับมีการแสดงขนชุดพระรามตามกวางนะครับความยู่งยื่นขอนขอนกกุญาตท่านผู้เกียรติทั้งหลายอออหอาอาคุณสุพจาคุณสุพมีกิจกรรมเสร็จสิ้นจากการตักบ,บาตท,ทางเรือแล้วนะครับประมาณสิบเนาฬิกาก็จะเนรมิตเป็นตรงนะครับอ,อีกด้านหนึ่งนะครับอยากให้ท่านไปชมนอกจากนั้นภายในวัดสถธาพจน์ก็จะมี พิธีพัน์ท้องถิ่นนะครับพ like ิธีพารันท์ท้องถิ่นของเกรัะกระบังนะครับสื่อมวลชนพี่น้องที่อยู่ต่างชาติด้วยนะครับสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะครับช่องสามช่องห้าแล้วก็ช่องเจช่อง9้านะครับช่อง9ก็ฝากประชาชัของบ้านข่าวนะครับคนทั่วไปก็ลงได้นะครับเชิญนะฮะจะลงเดือนเชิญนะครับวันนี้มีที่ว่างขอครับเลยนะครับเชิญเลยครับกับพี่น้องสื่อมวลชนให้ความเคารพนะครับ ผู้ใหญ่ให้ความกรารพพระภิกษุสองนะครับเรายืนบนสะพานแล้วเรือพานก็ได้นะครับออขอโทษนะครับต่อวันนี้แน่นกระดกประลดขนาดที่ทองตำรวรยังไม่มีต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายท่าน้วยกันนะครับเวลาเรื่อเร็วหน่อยคนประจําเรือนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนโมทนาบุญนะฮะบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมกันโดยเจตนามาเชิญสื่นมนชนะะหรือท่านที่จะลงเรือเชิญครับเดี๋ยวเรือจะออกแล้วนะครับครับเรือ กนไดเจอนจะน